มาครับผมเรารอน้องชายที่จะมาขาย ปูเกาะปูแล้วสักครู่นะครับผมคนดูฮะซึ่งโอเคน้องชายมาแล้วนะครับผมคนดูโคตรเท่ดูการแต่งโอ้โหเขียวฮาโลวีนอยากได้ว่ะแต่ก็ฟาร์มนานขออนุญาตเลยแล้วกันนะครับผมคนดูฮะซึ่ง ผมทำการซื้อเกาะปูจากน้องชาย love ของเรานะครับผมคนดูฮะน้องชายขาย200แต่เราแถมให้เป็น250เพราะว่าไหนๆก็น้องชายก็มาขายให้เรานะครับผม โอเคในที่สุดเราได้เกาะปูในราคา250นะครับผมหากถามว่าแพงไหมมันก็แพงกว่าราคาตลาดอยู่นะครับผมแต่ว่าน้องชายขายเราเราก็ให้นะครับผมก็ขี้เกียจหานะครับผมก็ดูฮะเพราะว่าเป้าหมายเราในวันนี้ไม่ได้หาเกาะแล้วคนดูฮะเราจะมาหาอย่างอื่นนั่นเองขอบใจมากน้องชายลักกี้ในที่สุดพี่ก็ได้เกาะปูเป็นไงครับผมเกาะปูบอใส่แล้วมันโคตรเท่นะครับผมก็ดูฮะเงาว่าอันดับแรกนะเราทำการบวกก่อนละกันซึ่งวันนี้เป้าหมายของเราก็คือการตามหาในส่วนของ ขวานปูนั่นเองครับผมซึ่งขวานปูนั้นจะ drop แค่ในส่วนของผมไม่รู้ว่าใน raid มัน drop หรือเปล่านะครับผมฮะแต่ว่ามัน drop ในส่วนของบอสปูที่อยู่ในโลก3เท่านั้นนะครับผมอันนี้ขอเดามั่วหรือเปล่านะครับผมคุณดูฮะถ้าเกิดผิดพลาดก็ขออภัยด้วยนะครับผมฮะ แต่ว่าอันดับแรกนั้นขออนุญาตแล้วกันนะครับผมคุณดูฮะ ตีบวกใช่ไหมครับผมตีไม่ได้ฟาร์มขาของไม่ครบโอ้โหกระดูกเป็นพันอัน เยอะเหลือเกินนะครับผมงั้นไว้ก่อนแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวค่อยหามาเพิ่มกันละกันทีนี้นะครับผมคุณดูฮะก็ จะมาตามหาในส่วนของขวานปูเพราะมันเท่มาก skill เป็นไงไม่รู้ที่รู้ก็คือได้เกาะปูแล้วอย่างน้อยก็มีขวานปูมันครบๆนะครับผมก็ดูและซึ่งตอนนี้กว่าเจ้าจะเกิดก็คือ15นาทีถือว่าเซิร์ฟนี้รอได้นะครับอุ้ยแชงคูดนะครับผมที่ถือกระบองไคโด ผมได้ในส่วนของเทคนิคใหม่มาจากคอมเมนต์จากน้องๆด้วยก็คือพี่ครับพี่ถ้าเกิดพี่ตีเจ้าตีละก้อนนะพี่ลองกระบองไคโดเลยพี่เพราะว่ามัน damage คือมันแรงมากๆครับพี่และซึ่งก็ไม่รู้ว่าเรามีหรือเปล่านะครับผมอ่ะมีเหมือนจะมีอยู่นะครับกระบองไคโดมาระดับ epic เองไม่ใช่หรอกดูฮะมันจะแรงจริงหรือวะ ก็มาลองดูอาจจะแบบเหมือนมูรามาสะหรือเปล่ายิ่งตีบอสตัวใหญ่ยิ่งแรงอะไรอย่างงี้แต่ว่ามูรามาสะเมื่อก่อนมันแรงจริงนะแบบมูรามาสะนะครับผมตีเจ้าทะเลแต่ตอนนี้คือโดน nerf แล้วนะครับผมก็ดูก็น่าจะใช้ได้ <laughs> ไม่รู้ว่า damage มันยังโอเคหรือเปล่านะครับผมมาลองหน่อยละกันสลับ skill นะครับผม skill ในส่วนของกระบองไคโดว่ามาสักไหร่กันเชียวในการตีเจ้านะครับผมในการตี 9,000 นะครับผมต่อมา 14,000 รวมเป็น 19,000 มันแรงตรงไหนนี่น้อง มันแรง <laughs> ตรงไหนเนี่ยแต่ว่าหากเราตีเจ้าแล้วก็อาจจะเป็นคนละภาพก็ได้ครับผมเพราะว่า เจ้านั้น มันตัวใหญ่นะครับผมมันจะรับ damage ได้เยอะนะครับผมเราสามารถตีบวกได้ครับผมซึ่งบวก damage ขึ้นมา 10% ก็ถือว่าเยอะอยู่เพราะงั้นแล้วตีบวกเลยละกันนะครับผมก็ดู <coughs> มา โอเคเรียบร้อยครับผมก็ดูฮะก็เฮ้ยมาตีบวกขั้น2ได้เหรอก็ดูฮะ มาลอง damage แล้วกันนะครับผมมาฮึบ skill นี้10,000นะครับผมก็ดูฮะต่อมาดู skill X ของเรานะครับว่าเท่าไหร่นั่นเอง <coughs> ปึ๊บ 16,000โอเคอยู่นะครับผม 26,000หรือประมาณ 27,000นะครับผมเกือบ 30,000 นั่นเองฮะจาก 10 เป็น 12หรอคุณดูฮะบวกต่อสิครับผมโอเคบวกได้ไหมบวกได้อีกเป็นแรง3นะครับผมโอเคบวกให้หมดเลย damage ตอนนี้คือ 14 นะครับผมคนดูฮะบวก 14 มันใหญ่ขึ้นหรือเปล่าคนดูฮะหรือคิดเองมันดูใหญ่ขึ้นปะวะคนดูฮะใหญ่ขึ้นหรือไม่ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับผมคนดูฮะโอเค เท่ากันอ๋อมันสบายอยู่แต่ผมไม่รู้อะว่ามันใหญ่ขึ้นหรือเปล่านะครับผมคอมเมนต์ไว้แล้วกันนะครับสำหรับใครที่รู้ทีนี้ขออนุญาต รอเวลาละกันระหว่างรอก็ขอ test damage แล้วกันนะครับผมมาครับ skill แรก 18,000 นะครับผม18,000แล้วก็ skill 2 21,000ก็แรงกว่าเดิมนิดนึงนะครับผมก็ดูฮะอ่ะทีนี้รอเจ้าเกิดกันเลยนะครับผมนี่ไงนี่ไง มาครับผม2 นาทีแล้วหวังว่ารอบนี้จะเจอบอสปูนะครับผมคุณดูฮะขวานปูคือเท่มากคุณดู ขวานปูคือเท่ระเบิดเธออุ้ยตัวอะไรอะ คาวาอิและขั้นตอนที่น่าเบื่อที่สุดก็คือการตามหาเจ้าทะเลเองครับผมน่ารักไหมคุณดู มีแมวนั่งอยู่หน้าเรือเราด้วยนะครับผมน่ารักไหม เงาว่ะน่ารักมากๆเลยนะครับผมน้องแมวชื่อว่าโซนเซดมาก ชื่อเศร้าเลยนะครับผมชื่อเศร้าเลยโซนเซดมากคนไทยอุ้ยเจอแล้วอยู่ไหน บอสปู โอเคสวยเลยคุณดูฮะมาถึงตัวแรกเจอบอสปูแล้วเห็นไหมว่าขวานปู drop rate 2.2 นะครับผมคุณดูเพราะว่าเรามีคูณ2กันเองครับผมคุณดูฮะมี game pass เพราะงั้นแล้วลองตีนะครับผมก็19,000นี่หว่าคุณดูฮะ28,000โอ้โหไม่ก็แรง แรงกว่าเดิมนะครับผม <laughs> ตีแรงกว่าเดิม ดอกก็28,000เลยหากรวม damage ล่ะคุณดูฮะซึ่งตัวนี้ผมจะผลประตูในการตีนะครับผมคุณดูหากรวม damage แล้วก็อาจจะเยอะกว่าเดิมก็ได้นะครับผมลองดูนะ skill แรก 9,500 skill 2อู้เดี๋ยวโอ้โห 67,000 my god แรงแรงจริงแรงจริงแรงจริงก็ดูฮะเชื่อแล้วโอเคเหมือนตีตัวธรรมดาเมื่อกี้มันไม่เห็นผลพอตีบอสปุ๊บ damage คือคูณจัดนะครับผมก็ดู 43,000มา skill เดียวนะครับผม9ฮิตนะก็ดู แรงจริงแรงจริงเห็น damage แล้วภูมิใจเนี่ยแหละ skill ที่ตามหา skill ที่ตามหาแต่ผลประตูนั้นตีเจ้าทะเลโคตรกากนะครับผม อึ๊บมา ตีเจ้าลำบากเหลือเกิน โอเคหวังว่าจะได้นะหวังว่าจะได้นะ นี่ไงยัดไป 59,000ครับผมคุณดู มันได้ฮิตเยอะมัน ตายลืมดูเลือดเอาละมาครับได้ไหมได้ไหม โอ้ได้5มณีแต่เวลเลื่อนเยอะนะครับผมคนดูฮะแต่ได้แค่5มณีว่ะ เฮ้ยไม่ drop นะครับผมคนดูฮะใครได้แล้วก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับส่วนตัวผมยังไม่ได้นะคนดูฮะแต่ก็ขอบคุณสำหรับเทคนิคนะครับผมที่รู้เลยว่า กระบองไคโดนี่มันแรงจริงๆในเมบอกเลยว่าลูฟี่โดนทีก็มีน็อกนะกลายเป็นเกียร์5นะครับผมสำหรับกระบองไคโดกลายเป็นเกียร์5เลยแต่ดีมากคนดูฮะถือว่าดีมากแต่ไม่ค่อยเท่ไงคนดูฮะกระบองไคโดไม่ค่อยเท่ไงเนี่ยดูคนดูฮะแล้วจะไม่ให้อยากได้ไงคนดูฮะก็มันเท่ขนาดนี้คนดู กระบองปูมันเท่ขนาดนี้คนดูฮะถ้ามันจะไม่อยากได้ละครับผมใช่ไหมเฮ้ยไวเว้ยคนดูฮะหาห้องใหม่มาปุ๊บเม่ง6 นาทีเลยนะครับผมหาแค่รอบเดียวถือว่าไวนะครับผมดูฮะ เอาละห้องนี้ถือว่า รอได้นะครับผมดูฮะรอได้เปิดฮาคีรอเลยเอเกียที่ซีเว่นน่ะอีก5 นาทีรอได้เลยพวกอีก5 นาทีเราจะมาตีด้วยกันแล้วหวังว่าจะเป็นบอสปูนะหวังว่าจะเป็นบอสปู บอสปูออกบ่อยอยู่ไหมคนดูฮะแต่ไม่ค่อยได้เจอคาเค้นเลยคนดู แทบไม่เจอคาเค้นแต่ก็ดีเหมือนกันนะครับผมก็ดูฮะที่ไม่เจอเพราะว่ามันก็ไม่ค่อยอยากได้อะไรมากมายนะคนดูคาเค้นของ drop ก็ไม่ดีขนาดนั้นนะครับผมก็ดูฮะนี่มันหน้ากากของแต่งหรือเขาแต่งตัวอย่างนี้วะคนดูฮะ <laughs> ไม่รู้เรือที่บรรจุทุกคนที่มีความฝันในการตามหา ซีอีเวนต์นะครับผมก็ดูฮะหวังว่าเขาจะประสบความสำเร็จในการตามหาสิ่งเหล่านั้นโอ้สกีบิดี้ถือเป็นการประกาศก้าวที่ดีในการตามหาเจ้าอีกคนหนึ่งซิกมาโอเคอุ้ยเอาว่ารอบนี้บอสปูแบบ double มันต้องได้แล้วไหมคุณดูฮะ มันต้องได้แล้วแบบนี้คุณดูมันต้องได้แล้วไหมเจอในว่าขาขวาโอ้ยเดี๋ยวทำไมจอดำจอมืดเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้น what เดี๋ยวทำไมจอดำอุ้ยเกิดอะไรขึ้นคุณดู คืออะไรอะและรอบนี้ผมเปลี่ยนผลปีศาจเป็นผลแม่เหล็กนะครับผมก็ดูฮะก็ถือว่ายอดเยี่ยมหรือเปล่าเพราะว่าเราก็ไม่เล่นผลนี้มานานมากซื้อผลนิถาวรมาแทบไม่ได้เล่นเลยนะผมลืมว่าเรามีนะครับผมโอเคขออนุญาตลองตีอึ๊บอึ๊บมา damage แทบไม่เข้า damage แทบไม่เข้า ผล damage ก็ถือว่าธรรมดาครับผมฮะแต่ละ skill ก็ไม่แรงมากครับผมคนดู skill เกินไม่แรงมากนะฮะคนดูฮะ พวกผลพ้าผลอะไรจะดีกว่าไหมเรียบร้อยครับผมสุดท้ายเลยก็คือ เกลือเหมือนเดิมแต่เลเวลที่พุ่งพูดแบบนี้มันก็ถือว่าดีว่าเราไม่ค่อยได้ฟาร์มเวลเท่าไหร่นะครับผมก็ดูฮะ บอสปู2ตัวยังไม่ drop อีกรู้ว่าคนดู drop ยากเหลือเกินใช่ไหมเจ้าพระ drop ยากเหลือเกินเรียบร้อยครับผมฉันเกลียดโทรศัพท์ของฉันโทรศัพท์กากสินะมันขยะมาก <laughs> โทรศัพท์กากเลยนะอ้าวคนดูฮะรอบนี้เหมือนว่าจะไม่ใช่ บอสปูครับผมแต่ว่าเป็นบอส Tyrant Abyssal นั่นเองครับผม Abyssal Tyrant พูดผิดนะครับผมคนดูฮะเป็นมังกรโบราณนะครับผมซึ่งรอบนี้เราใช้ผลลาวานะครับผมคนดูฮะเพราะว่าน่าจะ burn damage ได้ดีกว่านะครับผมคนดูเนาะผมว่าล่าเจ้าอ่ะผลนี้ดีสุดแล้วนะครับผมแป๊บเดียวคือ120,000แล้วเงาละฟาดไป โอเค ยังไงบอสนี้มันก็ตีแรงอ้ายา บอสนี้มันตีแรงสุดในบรรดาบอสทุกตัวแล้วไม่คนดูฮะใช่ไหม ไม่โคตรแรงเกือบตาย ขออนุญาตก่อนเลยเพื่อนไม่ตายใช่ไหมตอนนี้เพื่อนอยู่ใช่ไหมตายเกือบหมดนะก็ดูมันตบเราเกือบหมดตี้นะครับผมท้าสายฟ้า โดนทีแบบ10 ฮิตนะครับผมก็ดูฮะแต่ละดอกคือจุกอะง่ายๆแต่ดอกคือจุกนะครับผม damage ยาวๆเป็นแสนอีกแล้วครับผมก็ดูฮะลองดูที่ว่าเท่าไหร่นะครับผมก็ดู เรียบร้อยตาย ตาย ตาย โอ้เพื่อนตายก็ดูเพื่อนตายแต่เราจะได้ของอยากได้ผ้าคลุมขอผ้าคลุมได้ไหม โอเคครับผม12มณีนั่นเองฮะคุณดูฮะ น้อยเหลือเกิน12มณีขออนุญาต warp กลับเลยแล้วกัน warp กลับบ้านแล้วกันนะครับผมน้อยมาก โอเคพวกฉันโชคร้ายมากเลย ฉันก็เหมือนกันฉันก็โชคร้ายเหมือนกันพวกดวงอย่างเกลือ นายได้อะไรงั้นเหรอพวก ฉันได้ gem ฉันได้ gem พวก เหมือนกันเลยโอเคไว้ไม่เจอกันใหม่นะพวก วันนี้ไม่ drop อะไรสักอย่างเลยคุณดูฮะไม่ drop สักอย่างเลยเธอมายังเหรออุ้ยคนไทยหรือเปล่าคุณดูฮะ เราต่อไปแล้วกันนะครับคุณดูฮะมาแล้วซึ่งเซิร์ฟนี้คนว่าหวังว่า เราจะได้แล้วก็ โอ้โห50 นาทีนานเกินขออนุญาตย้ายเซิร์ฟนะครับผมคุณดูฮะโอเคครับอ้าวตอบเราซะงั้นเลยครับผมคุณดูฮะ มาคุยกับใครเนี่ยไลน์รอแป๊บนึงนะแล้วขอคูณ2บทก่อนน่าจะฟาร์มอยู่นะครับผมคุณดูฮะมากับแฟนหรือเปล่าวะอ่ะลองไปหาหน่อยละกันนะครับผมทำอะไรอ่ะพ่อหนุ่มกำลังทำอะไรอยู่ตอนนี้ทำอะไรอยู่ อ๋อตรงนี้เป็นที่ซื้อของเหรอคุณดูฮะที่ซื้อวัตถุดิบเหรออ๋อผมก็ลืมเลยมีที่ซื้อตรงนี้ด้วยนะครับผมอุ้ย บักกะลังขออย่าแวะซื้อนะของพี่เกตฟาร์ม ขออย่าแวะซื้อเรียบร้อยเรามาซื้อของอ่ะอ๋อโอเคเราเข้ามาซื้อของนะครับผมคุณดูฮะโอเคเรามีภารกิจแล้วภารกิจของนายมันคืออะไรกันล่ะภารกิจของฉันคือการตามหาขวานปูภารกิจของนายคืออะไร มาฟาร์มรหัสไก่ตันนะอ๋อขยันสุดๆสุดยอดเลยพ่อหนุ่มขยันฟาร์มสุดไปเลยเป็นกำลังใจให้ครับเหมือนเขากำลังให้กำลังใจคนต่อจิ๊กซอว์นะครับผมคุณดูฮะเหมือนเขาจะมาด้วยกันไหมตอนแรกนะครับคุณดูเหมือนเขาจะมาด้วยกันนะครับผมเมื่อกี้ตอนที่แบบเราเจอตอนเข้าห้องนะคุณดูฮะ โอเคสู้ๆนะบอกว่าต่อได้นะพี่ไอ้เงาคุยตั้งนาน FC นี่หว่าน้องชายพี่ น้องชายนี่หว่าก็ดูคุยตั้งนานสรุปน้องชายอ๋อน้องชาย เอาไว้ล่ะสำรองอ่ะโอเคนึกว่าไว้ขายนะครับผมคุณดูเขาไว้สำรองนี่เอง ID ไก่ตัน FC ครับพี่ไอ้อ้าวเหมือนวันนี้เราได้ล่าเจ้ากับ FC นะครับผมโอเคครับน้องชายพี่วันนี้เราต้องได้ของว่ะเอาละฮะรอบนี้เรามาดูกันซิว่าเราจะเจอหรือเปล่าในส่วนของบอสปูนะครับผมและก็เราจะได้ในส่วนของ ของที่เราต้องการหรือเปล่านั่นก็คือ ขวานปูนะครับผม มัน drop ยากเหลือเกินมันตั้ง 2% ไม่ออกเลยเหรอวะเขาดูฮะใช่ไหมอย่างน้อยก็ ขอดีๆหน่อยเถอะวะงั้นอ่ะ อย่าบอกนะโอ้เจอบอสมังกรครับผม เจอมังกรโอเคมังกรวะคนดูฮะ มาขออนุญาตตีโอเคสวยเริ่มเปิดออกมาคือ 50,000 เลย โอเค skill เบอร์รัวๆนะครับผมเบอร์รัวๆต้องได้อย่างน้อยขอแฟงก็ได้คนดูฮะขออาวุธเคโทสอะได้ไหม เรารู้เคโทสนะครับผม drop rate ก็คือ Dragon Fang drop rate 0.88 ขนาด อันนั้นแล้วนะคนดูฮะเขาเรียกไงคนดูฮะคูณ 2นะครับผมคนดู ก็ยัง drop ยากอยู่ดีนะครับผม ไป เอาครับผมคนดูฮะตอนนี้ขออนุญาตแล้วกันนะ บอกว่าตัวนี้มันตียากมากเลยคนดูฮะเดี๋ยวสักพักบินหนีสักพักบินไปนู่นสักพักที่บินไปนี่ไม่ค่อยอยู่กับที่นะคนดูดูดิ damage มันควรจะได้มากกว่านี้แต่น้อยมากครับผมคนดูฮะ มันบินไปบินมาคนดูผลลาวาแม่งก็ชอบยืนแช่นะครับผม น่ะไปแล้วนะไปมั่วไปซั่วเลยเห็นไหมพอไปพอตีตรงนี้เสร็จแล้วมันก็ไปด้วยเลยนะครับผมโอ้ยขอตีก่อนเลยไปไหน ไปไหนเฮ้ย ไปไหน รอด้วย โอเคครับผมเหมือนว่า จะไปแล้วนะครับผม เดี๋ยวไปนู่นเดี๋ยวไปนี่ผลเราก็ บินช้าเหลือเกินโจมตีก็ไม่ค่อยจะโดน โจมตีไม่ค่อยจะโดนนะครับผมโอเค โอเคเลยครึ่งหลอดเลยครึ่งหลอด damage น้อยจัดตีกันไปเลยไม่ตีแล้วคุณดูฮะคิดว่า damage น่าจะถึงแล้วนะครับผมมันบินไปบินมาคุณดู มีแค่ skill ดาบอะ skill กระบองอะที่มันโดนอยู่นะครับผม skill ผลลาวาก็แทบไม่โดนนะครับผมดูฮะเห็นไหมโดนอยู่นิดหน่อยนะครับผมก็ดู น้อยเหลือเกินโอเค เรียบร้อย drop เถอะนะ drop เถอะอย่างน้อยโอ้โหคุณดูได้แก้วมณีมาอีกแยะ เกลืออีกแล้วสวัสดีครับพี่ย่ายาวเจออีกแล้วก็ดูฮะมาทุกห้องเจอทุกห้องซึ่งรอบนี้ห้องนี้ครึ่งชั่วโมงก็คิดว่าน่าจะรอได้อยู่นะครับผมฮะมารอเจ้าเกิดงั้นเหรอน้องพี่ตัวจริงไหมครับตัวจริงสิครับผมใช่ครับพี่โอเคเหมือนน้องจะมารอเจ้าด้วยเหมือนกันนะครับผมฮะหวังเราตามหาสิ่งที่เราตามหาเหมือนกันอยู่นะใช่แล้วครับโอเคจัดไปวันนี้มีหลายคนเล่นกับเรานะครับผมเอาว่ะจัดไปอ๋อหมอนี่เพิ่งมาโลกสามโลกสามยินดีต้อนรับพ่อหนุ่มโลกสามยินดีต้อนรับผมหาทุกอย่างที่ขวางหน้าพี่โอเคครับผมฮะผมมาหาขวานปูส่วนน้องชายหาทุกอย่างที่ขวางหน้าส่วนเจ้าหมอนี่ก็เพิ่งมาโลกสามครั้งแรกไม่รู้ว่ามาหาอะไรนะครับผมมาครับผมตอนนี้ก็ได้เวลาในการหาเจ้าแล้วนะครับผมดูฮะเหลืออีกไม่กี่วินะครับผมดู40วิเอาละได้เวลาออกเรือเตรียมตัวโอ้โห เต็มคันเลยบอสปูจริงไหมนี่เหมือนจะมีคนเจอบอสแล้วเป็นบอสปูนะครับผมก็ดูฮะโอเคแต่ประเด็นก็คือระยะทางแม่งโคตรไกลนะครับก็ดูฮะโคตรไกลคุณดูดิไกลเกินและทำไมมันถึงไปเกิดไกลขนาดนั้นวะก็ดูฮะรถเรือเรายังช้าอยู่ด้วยนะครับผมก็ดูขนาดเรามีแบบ เรือแบบเกมพาแล้วยังช้านะครับผมไม่ต้องมาไปเกิดไกลขนาดนั้นก็ดู ทันไหมนี่คนดูว่าทันไหมนี่เดี๋ยวก่อนนะทันปะเปล่าบอสปูก็แย่แล้วฝรั่งแม่งหลอกเราคนดูฮะ โอ้โหมาเกือบตายแล้วคนดูแป๊บเดียวไม่ได้บอสเกือบตาย <coughs> ปูก็แย่และคาเคนนะครับผมบอสคาเคนนึกว่าบอสปูจริงแม่งหลอกกันได้ไงวะ ได้แต่พวกเกมมาอ่ะคนดูฮะ ไม่ทันนะครับคนดูฮะบอสเกิดไกลด้วยอย่างหนึ่งก็คือ <coughs> บอสนี่มันกากครับผมฮะ damage ป้องกันมันน้อยนะครับไปเดียวก็ตายเลยนะครับผมน่าจะได้แค่ gem มาแหละคนดูรอบนี้ นั่นไงแม่งไม่ได้เลยคนดูฮะ เงิน gem ก็ไม่ได้ด้วยได้ gem มาแค่2อันตีตั้งนานได้ gem 2อันของกากมากใช่แล้วครับน้องชายไม่ได้เลยครับน้องชายพี่ไม่ได้เลย โคตรเกลือ โคตรเกลือไอหมอนี่ได้แค่2 gem เหมือนกันคนดูฮะ ได้แค่2 gem เหมือนกัน My God โอเคเดี๋ยวคลิปนี้แล้วกันนะคนดูไปเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับผมบ๊ายบายไม่ได้เลยว่ะวันนี้บายครับผม